ขบวนอัญเชิญพระไตรปิฎกสากลหรือที่ว่า World Tipitaka Procession นี้เนี่ยนะคะ พี่คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญนะไม่ใช่เป็นเรื่องที่ว่าจะทำยังไงก็ได้ เพราะความจริงแล้วเนี่ยเราได้ทำมาหลายประเทศแล้วเราก็พยายามที่จะ หาวิธีการหรือที่เรียกว่า format ที่ดีที่สุดที่เหมาะสมที่สุดแล้วเราก็คิดว่า format นี้เนี่ยควรจะรักษาไว้ นะฮะให้มากที่สุดอะ ความสำคัญอีกประการหนึ่งเนี่ยที่อยากจะให้รักษาไว้คือรูปแบบนี้เนี่ยสมเด็จกรมหลวงซึ่งเป็นประธานโครงการพระไตรปิฎกสากลเนี่ยท่านได้เป็นผู้ทรงเริ่มไว้เพราะอย่าลืมนะเราอัญเชิญ พระบรมศาสดานะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะฮะ